ก่อนที่ผมจะมานั่งกินกาแฟแก้วนี้นะครับ ผมก็ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่งเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับ ท่านอาจจะไม่รู้จักเลยซ้ำไป แม้แต่คนในพื้นที่อาจจะไม่รู้ด้วยนะครับ แต่ผมรู้มาแล้ว และสำหรับใครรู้แล้วเนี่ยคงไปไม่ยากสำหรับคนในพื้นที่นะครับ แต่ถ้าคนไม่อยู่ในพื้นที่นี่อาจจะไป ยากหน่อยนะครับ เด็กๆกับชิงช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกกันมากเลยนะครับ แล้วก็เล่นรอกันยกใหญ่เลยนะครับ ต้องพาทักทาย กล้องแล้วล่ะนะครับอ่ะนี่ครับตอนนี้ เรากำลังอยู่ที่ไร่อุ่นรักนะครับ อยู่ที่บ้านทีกระเป๋อตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ที่นี่มากมายไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่เป็นสีสันสดใส สีขาวสีม่วงสีเหลืองและก็ทุกเฉดสีนะครับ รอให้ท่านมาเยือนได้ สบายๆเลยนะครับ เส้นทางเนี่ยอาจจะเข้ายากนิดนึง แต่เป็นทางที่ไม่ได้ขึ้นเขา เป็นทางธรรมดานะครับ รถทุก แบบเนี่ย รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็มาได้เลยนะครับ เรากำลังพาท่านมาสู่จุดนี้นะครับ จุดที่เราสามารถมองเห็นได้ 360 องศากับไร่อุ่นไอรัก และก็วิวรอบๆตรงนี้นะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ วิวของเรานะครับ แต่ที่เขาพม่านะครับ สนุกสนานกับที่นี่บรรยากาศสดใสนะครับ แนะนำว่าถ้ามาช่วงเช้าๆ ไม่เกิน 3 โมงจะสดใสมากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นยามเย็นเนี่ยก็แนะนำว่า มาช่วงหลัง 4 โมงเย็นเนี่ยก็ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ ลุยๆเนี่ยก็มาได้ทั้งวันเลยนะครับ กับที่นี่ไร่อุ่นรักนะครับ เราจะมีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายที่นี่นะครับอ้าวเฮ้ยดูเหมือนว่าไร่อุ่นรักของเรานะครับ ใครไปโดนชนเนี่ยสระอูหายไปแล้วเป็นไร่อนรักนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาเติมใหม่ได้ มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ กับไร่อุ่นรักนะครับ อยู่ที่บ้านทีกระเป๋อตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ